สวัสดีค่ะ
คะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณอังคณาคุณอรดาค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
ค่ะเป็นไงบ้างคะสำหรับราคาน้ำมันเห็นมีการย่อตัวลงมาบ้างในช่วงก่อนหน้านี้นะคะ
ค่ะ
ค่ะในช่วงนี้นะคะ ภาพรวมก็ยังเป็นเทรนด์ขาลงอยู่นะคะ
ค่ะ
ก็เลยเมื่อคืนราคาน้ำมันดิบเบรนท์เองก็ปรับตัวลดลงนะคะ ประมาณยี่สิบหก
ค่ะ
เซนต์ค่ะ ก็มาปิดอยู่ที่
อืม
หนึ่งร้อยห้าเหรียญจุดเจ็ดสิบแปดเซนต์นะคะ ก็สาเหตุหลักๆก็เนื่องมาจาก อุปทานน้ำมันดิบในตลาดนะคะ ที่กลับมาอีกครั้งหนึ่งคือช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยมีการผลิตในส่วนของทะเลเหนือนะคะ ที่เกิดอุบัติเหตุแล้วก็ทำให้หยุดชะงักไปนะคะ แต่ว่าล่าสุดเนี่ยคือเมื่อคืนนี้ก็กลับมาผลิตได้เหมือนเดิมแล้วนะคะ ประกอบกับทางด้านลิเบียเองนะคะ ที่เพิ่งจะส่งออกมาได้เพิ่มขึ้นนะคะ แต่ว่าก็เจอปัญหาสภาพภูมิอากาศที่ทำให้เรือขนส่งเนี่ยเกิดการล่าช้านะคะ แต่ว่าล่าสุดเมื่อคืนนี้เองนะคะ ก็กลับมาดำเนินการแล้วก็ส่งเรือลงน้ำนะคะขนส่งน้ำมันได้ตามปกติแล้วเช่นเดียวกันก็เลยกดดันราคาน้ำมันดิบเบรนท์ให้ปรับลดลงต่อเนื่องค่ะ
ค่ะ ดูแนวโน้ม
แต่ว่าในส่วนค่ะ
เชิญค่ะเชิญค่ะ
ค่ะ แต่ว่าในส่วนของน้ำมันที่เป็นเวสเท็กซัสนะคะ เมื่อคืนนี้ก็จะเห็นว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นสวนทางกันกับทางเบรนท์นะคะ คือทางเวสเท็กซัสเนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณ เจ็ดสิบหก เซนต์ก็ไปปิดอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด เหรียญกับอีก เอ่อ สิบเก้า เซนต์นะคะ หลักๆเนี่ยที่ ดับเบิลยู ที ไอ เขาปรับเพิ่มขึ้นเนี่ยเป็นเหตุผลสืบเนื่องมาจากความหนาวเย็นในในประเทศสหรัฐอเมริกาเองนะคะที่เพิ่มขึ้นทำให้ความต้องการใช้น้ำมันเพื่อทำความร้อนเนี่ยปรับเพิ่มมากขึ้น ราคาก็เลยสูงขึ้น แล้วก็หนุนให้ราคาน้ำมันดิบเนี่ยปรับเพิ่มขึ้นตามนอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็ยังมีเหตุผลในส่วนของ ปริมาณน้ำมันที่บริเวณคูชิงโอคลาโฮมานะคะ หลังจากที่ท่อขนส่งน้ำมันดิบคีสโตนไพป์ไลน์เนี่ยเปิดใช้บริการอย่างเป็นทางการแล้วเมื่อประมาณช่วงวันที่ ยี่สิบ ปลายๆในช่วงเดือนมกราคม ตอนนี้เปิดใช้มา หนึ่งถึงสอง สัปดาห์แล้วเนี่ยเห็นได้ชัดว่าปริมาณน้ำมันคงคลังที่คูชิงเนี่ยปรับลดลงจริงๆ ก็เลยเป็นเหตุผลสนับสนุนให้ราคาในส่วนของ ดับเบิลยู ที ไอ หรือว่า West Texas เนี่ยปรับเพิ่มขึ้นในช่วงของเมื่อคืนนี้ค่ะ
ค่ะแนวโน้มราคาน้ำมันในบ้านเราจะเป็นยังไงต่อไปคะคุณพรพิมานเพราะว่าค่าการตลาดในช่วงสัปดาห์นี้เนี่ยปรับขึ้นมาค่อนข้างสูงแล้วนะคะแล้วก็ดูราคาน้ำมันสำเร็จรูปที่ตลาดสิงคโปร์เนี่ยก็ยังมีการปรับตัวลดลงทั้งเบนซินแล้วก็ดีเซลด้วยค่ะ
ค่ะ ในส่วนของหน้าทางบ้านเรานะคะ ก็อย่างที่ คุณทางคุณอาราได้เรียนไปนะคะ ก็คือปรับลดลง น่าจะมีโอกาสที่จะปรับลดลงได้นะคะ อย่างที่บอกก็คือค่าการตลาดเนี่ยค่อนข้างที่จะสูง แล้วก็
ค่ะ
แนวโน้มของตลาดสิงคโปร์เองก็ปรับลดลงต่อเนื่อง เพราะว่าตอนนี้เนี่ยปริมาณน้ำมันคงคลังของทางสิงคโปร์นะคะ ก็ยังค่อนข้างที่จะสูงนะคะ แล้วก็แรงซื้อในช่วงนี้เนี่ยในตลาดเนี่ยดูเหมือนค่อนข้างจะเงียบเหงาค่ะ
ค่ะ
อืมค่ะได้ค่ะแล้วปัจจัยที่เราต้องจับตาดูหลังจากนี้ล่ะคะสัปดาห์นี้นี่มีอะไรที่เป็นผลกับความเคลื่อนไหวของราคาน้ำมันบ้างไหมคะ
ในสัปดาห์นี้นะคะเหตุการณ์หลักๆก็น่าจะเป็นการประชุมของธนาคารกลางสหภาพยุโรปนะคะก็คือในวันที่ หก กุมภาพันธ์นะคะก็น่าจะเป็นแนวโน้มของการคงอัตราดอกเบี้ยที่ระดับต่ำนะคะเพื่อที่จะหนุนให้กระตุ้นเศรษฐกิจของทางฝั่งของสหภาพยุโรปเนี่ยให้ยังคงดีต่อเนื่องเพราะว่าล่าสุดเนี่ยตัวเลขเศรษฐกิจโดยเฉพาะยิ่งในส่วนของอัตราการว่างงานของทางยุโรปออกมาเนี่ยถือว่ายังอยู่ในระดับที่สูงมากๆนะคะ
อืม ได้ค่ะ
นอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็ยังมีในเรื่องของปัญหาหนี้ชนเพดานของทางด้านสหรัฐเองที่เขามีกำหนด deadline ในวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์นะคะตอนนี้ก็มีหลายฝ่ายเนี่ยพยายามที่จะกดดันแล้วก็กระตุ้นให้รัฐบาลสหรัฐเนี่ยหามาตรการที่ชัดเจนที่จะแก้ไขปัญหาหนี้ชนเพดานตอนนี้ให้ได้จริงๆแต่ว่าล่าสุดเนี่ยก็ยังไม่ได้มี
ค่ะ
ทางฝั่งของรัฐบาลยังไม่มีมาตรการใดชัดเจนเลยนะคะก็ต้องจับตาดูต่อไปค่ะ
ได้ค่ะวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สองปัจจัยนะคะเมื่อกี้คุณพรพิมานเรียนให้ทราบบางท่านอาจจะได้ยินไม่ค่อยชัดนะคะก็คือหนึ่งธนาคารกลางยุโรปจะมีการประชุมกันในวันพรุ่งนี้ก็คงจะมีการคงอัตราดอกเบี้ยต่อไปเพราะเศรษฐกิจยุโรปเนี่ยก็ไม่ได้ที่จะกระเตื้องขึ้นมามากนักนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สองคืออย่าลืมนะคะเพดานหนี้สหรัฐซึ่งตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วเนี่ยเป็นปัญหากันมาจนเกิด
ใช่ ค่ะ
government shutdown จำได้ใช่ไหมคะแล้วก็เจ็ดกุมภาพันธ์นี้ก็คือ
ใช่ค่ะ
deadline ของเขาตอนนี้ยังไม่ได้มีความเคลื่อนไหวอะไรก็มีการลุ้นกันนะคะว่าจะมีการเพิ่มเพดานหนี้หรือจะมีการแก้ปัญหายังไงกันต่อ
อ่า ค่ะ ใช่ เมื่อวานนี้รัฐมนตรีคลังออกมาเรียกร้องแล้วนะคะ เพราะว่ายืดมาในรอบที่แล้วก็คือจบวันวันศุกร์นี้นะคะเพราะฉะนั้นวันศุกร์นี้ถ้าไม่แก้ปัญหาอีกก็จะกลับมาชนเพดานหนี้อีก
ค่ะ ค่ะ
แล้วจะกลายเป็นเรื่องของการชักดาบหรือเปล่า อันนี้เป็นสิ่งที่นักลงทุนเนี่ยกำลังติดตามกันอยู่นะคะ
ค่ะ